นี่ได้เวลาเสบียงจากพี่พรนะครับ วันนี้เราก็เติมพลังก่อนเดินทาง
ได้เลยได้เลย ไม่ไม่โอ้
ครับ
มีน้ำเปล่า
คน
ไม่มีค่ะไม่มีน้ำเลยค่ะรีบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแวะซื้อน้ำหน่อยนะปตทตรงทาง ไหนไปแล้ว
อะไรข้างหลังค่ะอะไร
นะครับเตรียมเสบียงเตรียมเดินทางนะครับ โอ้โห
จริงๆแล้วตอนนี้ที่ทททต้องการกระตุ้นในเรื่องของของ ท่องเที่ยวหน้าฝนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโลของเราแต่นี้กิจกรรมที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ที่กระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวได้มันต้องมีกิจกรรมขึ้นมา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะกิจกรรมก่อนตอนช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราน่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆขึ้นมาสักกิจกรรมหนึ่งก็เลยคุยกับพี่หนูบอกว่าพี่หนูขอทำในตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง เพราะอย่าง
นี้ถึงบรรยากาศของ ร้าน แม่แดงปลาเผา
น้ำตกคีรีวงกต คีรีวงกตแล้วก็ไป
บรรยากาศของ เขาขาดนะครับ ร้านแดงปลาเผา กับบรรยากาศช่วง หน้าร้อนนะครับน้ำก็จะน้อยนิดนึงนะครับหลังฝน มันจะเยอะขึ้น ทีมงาน survey ก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์ครับ
กำลังดูเขากำลังล้างจาน
ครับล้างให้อาหารปลาครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่อุทยานน้ำตกนายูงนะครับ
น้ำตกค่ะ น้ำตอนนี้ก็ยังไม่ดีออก ต้องมองเพื่อนก่อน ทางถ่ายรูปค่ะ
ไม่หรอกคือมันจะมีตัวตรงนี้
วันนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศของ น้ำตกนะครับ นี่ก็เป็นค่ายฝึกอบรมนะครับอุทยานน้ำตก นายูง
สบายสบายนะครับนอนเต้นกัน
ตรงจุด
เราได้บรรยากาศได้หลายอย่างนี่คือธรรมชาติ นอกจากนั้นนะครับ
เอาให้มันเหมือนเป็นเป็นเป็นแบบที่มันเสื่อมจริงๆก็คือตรงนี้เลยตรงนี้จุดปลูกป่า
นี่เสียมหรือพั่วธรรมชาตินะครับ นี่ครับอันนี้เอาไว้เสียบอย่างเดียวครับ
ระหว่างพ่อแม่ลูกหลาน บ่เคยคุยกัน
อืม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็สิว่าลูกหลานเอาแต่ใจเจ้าของอยากไปไสก็ไป นะครับ คุณครูอยากให้ไปเฮ็ดงาน
สั่งภาพสั่งภาพ
อยากไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายนะครับนี่แหละครับต้องบอกนะครับตั้ม ว่าลูกหลานไปนี่ด้วยเหตุด้วยผลบอมีอย่างบอตาไม่ได้จมอย่างเดียวนะครับบางคนผู้ปกครองร่วมเข้าใจกัน
เอาให้เต็มที่เลยครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้
ทำพลาด
ระบบการอาเซียนนี่ แห่งเร่งครับในเรื่องของอาเซียนเรียนนะครับ
จิ้มกันไป จิ้มกันไปจิ้มกันไป
นี้นะครับ
มันแข็งอยู่นะ วันนี้จะเสียบได้ไหมนั่นแหละ
ใช้เวลากี่ปี
แล้วแต่ละชนิดครับ แต่อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบปี
อันเนี้ยสิบโมงแล้วเราก็ปลูกป่า
มาฟังก่อน
มาฟังมาฟังฟังแล้วเราก็ปลูกป่า เราจะทำสองอย่างเลย
ทำอะไรอะคะ
เม็ดพันธุ์
ปลูกไม้ปลูกได้ดูได้ไหมคะ
ไปดูครับเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูที่พักก่อนนะฮะ
นะครับผู้ลังคนมาจากนั้นมันฝึกปัญหาฝึกในพ่อครับมีหลายๆคนมือเศร้าอยู่ผมเคยเห็นครับ
แข็งแรงหน่อยครับแข็งแรงหน่อย มาแล้วครับ ปิดท้ายปิดท้าย
คนก็บอกว่าโอ้โหคนบริษัทไม่ได้ทำงานคนเดียวนะทำตั้งหลายคนแบ่งเข้าไปกันมั่ง
ตกอะไรด้วยนะ
ชั่วโมงครึ่ง
กินเที่ยงนี่ จะลากสังขารไปกินเที่ยงแล้วไปถึงคีรีวงกตก็ช่วงบ่ายก็ได้แบกขึ้นไป ทานเบรกไปด้วย
ที่นี่
เอาเป็นเอาเป็นน้ำหมูน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยไม่เอากาแฟดีกว่าเนาะ
นะครับ
เป็นน้ำเย็น
อันนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยดูครับ พัดแล้วพัดอีก
เอาเอาคนไหน
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ อร่อยค่ะ
อย่างนี้กัน หัวหน้า
สวยงามในเรื่องของปริมาณน้ำนะครับ แต่ว่าสภาพในปัจจุบันนั้นเนื่องว่าพื้นที่ด้านบนนะครับ เป็นหมู่บ้าน ก็มีการทำไร่นะครับ ความงดงาม
อันนี้ก็กำลังเดินครับ โดยท่านหัวหน้าก็พาเดินขึ้น
เก้าร้อยเมตร นั่นน่ะสิคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คุณพี่คะอันนี้นี่เฉพาะผู้สูงอายุนะคะทางนี้อะค่ะพี่สุทัศน์
ไม่เปิดน้ำไม่รอ สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยผมจะเปิดน้ำให้เต็มเต็มน้ำตกเลยนะ
เอาความหอมกลุ่นไปยั่วยวนไหม
เช็คสภาพครับ
มาทำงานมาทำงาน
พี่ตู่ไม่ต้องอาปาก โอ้ยโอ้ย ขาเริ่มอ่อนเป็นลายๆไปนะครับ
ต้องมาผายปอดหนูนะคะ
โอ้โห ทีนี้เราก็ดูครับ ผู้ที่แข็งแรงนะครับดูเอาแล้วกันนะครับเดินขึ้นด้วย
สั่นหรือเปล่ามือสั่นหรือเปล่า
องค์ประกอบภาพดีมากดูเห็นไหม
ครับ เป็นไงจ๊ะ
เหนื่อยมาก
เหรอ
เกือบจะถึงแล้วน้องสองร้อยสองร้อยเมตรถึงแล้ว
ก็อีกประมาณ สี่สิบสามเมตรนะครับเราก็จะถึงน้ำตก ยุ่งทองนะครับ นิดเดียวครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณน้ำตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้รอน้ำอยู่นะครับ
มันเทลงมาจากนี้เลยใช่ไหม
สั่งไหมคะโทรสั่งมา
นี่ก็เป็นทานน้ำนะครับ ความสูงก็ราวๆประมาณสัก สี่สิบ เมตรด้วยกันนะครับ ตรงนี้
หันหน้าใส่กล้องหน่อย
มา
ตื่นผมไม่ได้
โอเคโอเค มันเบอร์เบอร์เขา
โอ้ยนี่ถ้าเกิดมากันห้าสิบคนมันเพิ่มไปยืนนี่หมดมันจะเอียงหมดไปเลยใช่ไหม
ข้างล่างด้วยทยอย
ใจ ใจหนึ่ง
ไม่เหนื่อยเลย
แค่แสนจะแค้นเธอ
ตรงนั้นก็จะมีร้าน กระเจียวน้อยๆนะครับสีแต่ว่ามันเป็นกระเจียวท้องถิ่นนะสีขาว แทงแทงยอดออกมาแทงหน่อออกมา
บอกฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด
วันพร้อมเลยวันพร้อม
บอกฉันให้
ผมสู้ครับผมสู้ครับสู้สู้
ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย รัก เรานั้นเป็นเหมือนเส้นขนาน
ลงทางลัดได้ไหมนี่
ลา
ลงลัด
นี่ก็ถึงบริเวณทานน้ำตกจุดด้านบนนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาพี่มาถึงแล้ว
แสดงว่ามา
ไม่ดูแลผู้ใหญ่เลย เป็นวัยรุ่นนะน้อง
นี่รักษาสถิติมาครบแล้วจริงๆผมคุณพรมา
เต็มหมดเลย
ทานน้ำ
ว้าว สวยนะเนี่ย
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ทานน้ำด้านบนนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับ แม้จะไม่มีน้ำ คณะเราก็แข็งแข็งแข็งแรงเดินอย่างไม่มีย่อท้อ นี่ก็ถึงจุดบริเวณที่จะ ปลูกป่าโดยการใช้หนังกระติก
แพ้เนี่ยมันจะเป็นผื่น ต้นน้ำเกลี้ยง ต้นน้ำเกลี้ยง
ทิ้งแล้ว ทิ้งเราแล้ว
แต่ลึกๆแล้ว ที่
ใช่ใช่ใช่
กำหนดการอ่ะมันยังไม่เสร็จ คุณเปลี่ยนกำหนดการใหม่หมดเลยไม่ได้ส่งให้เราแค่เกาะเฉยๆแต่เขาบอกว่า
ก็เป็นจุดบริเวณจุดชมวิวแล้วก็ปลูกป่านะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณด้านบนนะครับ วิวและบรรยากาศของ อุทยานนะครับ เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดค่ะหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มาตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้มานะ
ขึ้นมา ปัญหาคือสงกรานต์เนี่ยมันจะไม่มีน้ำ
อ๋อครับ มาเลยครับพี่
สุดยอด
แข็งแรง
สบายสบายครับเหมือน
ครับแต่อยู่ในอำเภอนายูงทั้งหมดนะครับ ภูเขา นะครับภูเขาสองส่วนนี้นะครับส่วนที่เราเดินตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของอุทยานแปลงเล็ก
นี่ก็เป็น
เมล็ดเมล็ดสด
เมล็ด
พันธุ์พืช
นะครับที่จะขว้างไปปลูกนะครับ
ผมตูมแต่เมล็ดพันธุ์มัน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคโอเคหันไปทางด้านนู้นมองไปทางนู้น มองกลับมาทางนี้นิดนึงมัน
แผ่นหินก็จะเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว
เริ่มร้าวแล้ว
ช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
มากันแล้วครับ คณะเรา
พี่พูดดังๆค่ะ เอาใหม่ค่ะพี่ถึงแล้วค่ะพี่เอาใหม่ค่ะ
ไม่ได้แล้ว
เป็นไงครับพี่
สบายมาก สบายมาก
ครับสบายมากอ่ะแล้วครับ เป็นไงพี่อ๋อ
ปกตินี่พี่อ๋อเขาจะวิ่งลงนะเนี่ยมันมีพี่ดูทัศน์ขวางทางอยู่
จุด ที่จะมานั่งวิปัสสนานะครับ
วิปัสสนาของพระอาจารย์มั่นค่ะตอนสมัยท่านมาค่ะท่านมานั่งที่นี่
แล้วแล้วถ้ามันเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วท่านก็เลยมาเข้าเองเหรออุ้ยเป็นจังหวะอย่างนี้เหรอ
ก็เป็นถ้ำวิปัสสนาของหลวงปู่มั่นนะครับ จุดนี้
โอ้ยแบบนี้เลยอ่ะ ท่านเข้าไปตรงนี้พอดีเลย
อืม
เป็นถ้ำ
จุดทางชันนะ
ไม่ใช่ คือถ้าทางขึ้นถ้าถ้าเดินมาขึ้นได้เลยนะ
ก็ยังมีส่วนของป่าไผ่นะครับ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ
พอขึ้นไปปั๊บก็ได้ยินลูกยางเสร็จปั๊บ อันนี้ก็บอกว่า
ผมผมของผมประจำที่ข้างล่างแล้วนะฮะ ผมมีหน้าที่
มาแค่เรียนรู้ครั้งเดียวพอแล้ว
นี่คุณ
เป็นบ้านของหมอเกียงนะคะเป็นบ้าน
อ๋อเป็นเป็นเป็นโฮมสเตย์ตรงนั้นใช่ไหมคะ คือว่า
ครับ ด้านบนก็คือผลงานของคณะเรานะครับที่ ได้ขึ้นไปเยี่ยมชมบรรยากาศบนผาแดงนะครับ
แกงเห็ดแกงหอย
อันอันนี้ต้องเมาส์ทูเมาส์ที่จะกินได้นะ
อะไรเมาทูเมา
หอยหอยจูบ ผักลูมิไลท์
นี่คณะเราก็ มื้อกลางวันที่ไหนครับ
อุทยานแห่งชาติน้ำโสมไอ้น้ำ
เป็นไงคะพี่อ๋อ พอแล้ว
นี่อะไรนะอะไรนะอร่อยเลิศ ใช่ที่เหมือนร้านที่คนนั้นเขาบอก
อันนี้ ท่านผู้ช่วยสุดยอด
ช่วยกันเริ่มทันแล้ว
สุดยอดค่ะหนูยกนิ้วให้ หาคนสู้ไม่ได้อีกแล้ว
บอกแล้วต้องใช้ไอ้ที่ตลบเดียวไม่ใช่
อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะสุดยอดค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับเราก็มาถึงจุดบริเวณที่จำหน่ายกล้วยตากครับอบเนยเอ่ย นี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับ
สวัสดีครับ
ดูข้างหน้าก็ดูข้างหน้าก็ได้นะมองไป
พวกนั้นตอนนานๆจะมีที
แต่ว่าไม่อาจจะไม่พอครับอาจจะไม่พอเพราะเขาไม่นานจริงๆเขาก็จะนาน
ครับถ้า
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางนะครับ
ดูมันบอกมันไม่ถึงกับ
พี่เน่งครับผมขับรถ
เป็นไงครับพี่อ๋อมันไหม นี่เราก็พาทุกท่านเดินทางสู่บรรยากาศของหมู่บ้าน คีรีวงกตครับ อันนี้ เป็นบรรยากาศที่ ล่อง อีแท็กนะครับ ไปตามบรรยากาศของชุมชนและหมู่บ้าน ก็เก็บภาพบรรยากาศของการ ชมหมู่บ้านนะครับ
ช่วยเหงาเลย
ตรงนี้เราจะได้พูดเรียกชื่อ
<laughs>
มันนี่แหละมันมันตรงนี้แหละมันมันตรงนี้แหละ
น้ำนะครับต้องรอจนเดือนน้ำจะไหล
เหมือนกับเป็นบรรยากาศที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับเรากำลังส่งลงสู่ด้านล่างนะครับ
ตอนนี้เรายังเห็นเส้นๆนะครับเราเราลงจากภูเขาทำที่เราบรรทุกเยอะๆ
จะมันกว่านี้เยอะ
ด้านบนน้ำเย็น อันนี้ไม่เย็นนะครับ ไฮไลท์เราจะเริ่มเข้าสู่
ก็หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยฮะ ฮะถนนแล้วไม่วิ่งครับถนนแล้วไม่วิ่งแล้ววิ่งอย่างนี้
ทางดีๆเราไม่ไป
ไม่ไปนะฮะ
นี่แหละครับ
จะได้บรรยากาศแบบเล่นแบบนี้นะครับ
เป็น
มาประมาณห้าสิบคันนะครับของรถไฟเก่า
เป็นทางที่เรามาบุกเบิกใหม่ครับ เส้นทางตามแนวของลำน้ำนะครับ วิถีชีวิตชุมชนครับ พี่อ๋อเป็นไงบ้างครับพี่อ๋อ
อายุโอเค
ม่วนบอม่วนบอ นี่ก็ไปเรื่อยๆครับเราก็ล่องตามลำน้ำไปนะครับ ถนนหนทางมีไม่ไปครับ กับบรรยากาศที่คีรีวงกตท่านหาที่ไหนไม่ได้นะครับถ้าไม่มากับเรานะครับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับพาเราสัมผัสบรรยากาศอะไรครับ อีแท็ก
อีแท็กล่องแก่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันต้องมีเนินผ่านดินผ่านอะไรบ้างล่ะ
นี่เราก็ ลงแล้วครับ
ตึ๊ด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 
เปียกครับเปียกครับเปียกเปียกไปแล้ว
ไม่เปียกครับรับประกันไม่เปียก
<laughs> บรรยากาศนี้หาไม่ได้เลยครับบอกให้เลยครับ สัมผัสกับธรรมชาติการล่องแก่งน้ำตก
น้ำป่ามา
หิน
นี่ครับ
เข้าไปด้านนู้นหนักกว่านี้
ยิ่งกว่าเอวีอีกนะเนี่ย
นี่เราทางถนนของเราครับดูเอาแล้วกันนะครับท่านนายก นี่แหละทางของเรา
มีอะไรมันก็ต้องผ่านเนินแบบนี้ครับ
นี่ครับถนนหนทางเราชอบมากเลยครับแบบนี้ครับ นี่เราก็ลงน้ำอยู่แล้วครับท่าน ทีนี้ก็ไปตามกระแสน้ำนะครับตามลำธารนะครับ ตอนนี้เราก็ล่องไปเรื่อยๆนะครับกับบรรยากาศ ที่สวยงามร่มรื่นนะครับบริเวณธารน้ำตก นะครับ
กระจองเหรอ กระจอง
ระยะใกล้นะคะนี่
ครับ
มีระยะใกล้
ขาสั่นขาคอน
เอาขอเวลานิดเดียวเลยให้นิดเดียว
นี่เจ้าหน้าที่ของเราก็กำลังรวบรวม ครับ
ไปไม่ถึงครับเราคณะใหญ่ๆเลยไม่ได้ ดูแลลำบากถ้า
ยังไปได้เลยน้ำตกไอ้ช้างพลายช้างตายอ่ะ
ช้างตายตรงนี้ครับ
ใช่
ไปได้ครับตรงนี้ไปได้ก็วันนั้นก็ล่องแก่งเสร็จก็ไปน้ำตกได้เลยรายละเอียด
เราตกลงอีกทีหนึ่ง
ผมบอกว่าหมูหัวมันอันนี้แยกต่างหากด้วยครับ
เส้นนี้นะครับแล้วเลี้ยวขวา
อ๋อโอเคโอเค
ก็ตำบลแก้งไก่ ไปไม่ไม่กี่กิโลนะไม่
เที่ยวสองจังหวัดเลยนะ
คือตรงนั้นน่ะให้เสร็จเที่ยง
เข้าสามเลยครับเพราะมันหาคำพีมันปากชมเลยนะครับสามจังหวัด
จับ
นี่ก็เป็นบริเวณหนองปลาบึกครับ
ตรงนี้ปลามันจะต้องผ่านอย่างเงี้ยแล้วมันจับง่าย
แล้วก็เลยจากอ่างปลาบึกนิดนึงก็จะเป็น
นี่ก็มาถึง ตอนนี้ก็มาถึงบรรยากาศของปูเป้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของ รีสอร์ทนะครับ ตอนนี้กับบรรยากาศที่ปูเป้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบรรยากาศที่ริมโขงนะครับ
คุณอ๋อเนี่ยกบนั่งนั่งกับ
นี่ได้บรรยากาศและวิวสวยมาก
ก็ให้เลิศอย่างนี้ลงไปพร้อมกันอ่ะสวยอ่ะ
นี่ก็ได้เวลาหันค่ำครับ ทำงานกันทั้งวัน
งานเหนื่อยมากเลยค่ะท่านนายก
มันจะแรงไหม
ไม่ต้องแรงมากนะคะ
แรงไหมไม่แรงนะ